สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข สสส และบริษัทดีน่าดูจำกัดเสนอ
ถามจะกี่ปัญหามีทางออกที่ Club X Club X มาเปิดใจนะมาเปิดใจนะมาระบายที่ Club X Club X อยู่ในโลกทันสมัย Generation X
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Club X Club ของคน Generation X ครับผม
ค่ะรายการของเรานะสนับสนุนโดยแผนงานสื่อสร้างสุขภาวะเยาวชนหรือว่าสสยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ รายการ Club X เป็นรายการของวัยรุ่นที่พยายามจะเสนอสิ่งที่คุณต้องการใครถามอะไรเข้ามา
ค่ะ
ใครอยากได้อะไรเราก็จะจัดให้นะฮะ
อือ ถูกต้องแล้วนะคะ
มีน้องๆที่พูดคุยกับเราในเว็บไซต์
อืม
บอกว่าอยากให้เราเนี่ยพูดถึงการสอบ O-NET แล้วก็ A-NET อ่า
นะคะซึ่งเป็นการสอบ entrance นั่นเองนะของน้องๆ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูสับสนเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะอย่างชลลี่เนี่ยอาจจะห่างจากระบบ N-net แล้วก็
ครับ
O
O-NET
O-NET จะเป็น O-NET แล้วนะคะ
อืม เออ
ไปเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น
เออ อย่างอย่างพี่ตุลเองเนี่ยพี่ตุลก็บอกว่า
พอเถอะของคุณสิบปีแล้วของคุณสิบปีแล้วคุณตุลลี่
พอปีหน้าเราก็จะเอ็นแล้วไง พอปีหน้าเราจะ Admissions เราก็ตื่นเต้นนะเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะ
ถูกต้องแล้วค่ะทุกวันนี้เนี่ยพี่ตูนกำลังทำงานเนี่ยเพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองเนี่ยในการต่อปริญญาตรีอยู่ไงทุกคนก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ยังไงดี ใช่ ตอนนี้ก็ เรียนนักทำโทไปด้วย เพื่อจะได้
ค่ะ
<laughs> ไม่ฟุ้งซ่านนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ
เออ
มีน้องๆที่เขาพิมพ์มาใน ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท คลับ เอ็กซ์ ที วี สาม ดอท
ค่ะ
คอม บอกว่าอยากให้พี่ตุลกับพี่ชลลี่เนี่ยช่วยบอกเคล็ดลับในการ Admissions เข้ามหาวิทยาลัย
อื ม
ต้องบอกเลยว่าเราสองคนใช้ไสยศาสตร์นะ
มา
ก็เป็นการบนบานศาลกล่าวอะไรว่ากันไปนะครับดังนั้นเราก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เข้าใจ
นะคะ ค่ะ อือหือ
ที่รู้จักรู้ซึ้งในเรื่องราวของ
อือหือ
O-NET แล้วก็ A-NET เป็นอย่างดีโดยเฉพาะ สอง วิชาที่น้องๆ บอกว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุดในการสอบ
นี่
O-NET กับ A-NET
ใช่แล้วนะคะหนึ่งในวิชานั้นคือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งวิชาคือวิชา
ใช่ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะแต่ชลี่รอดตัวพี่ตุลลี่
ครับ ทำไมฮะ
เพราะชลี่นะคะไม่ต้องสอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะชลี่ใช้ภาษาฝรั่งเศสสอบแทน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่นะแต่ยังไงก็ตามน้องๆคะ
อืม
วันนี้ค่ะไหนๆก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเทคนิคการสอบ
อืม ครับ
เอ่อ entrance ให้ได้ดีทำยังไง เพราะฉะนั้นส่งมาบอกเราแล้วกันค่ะ
ครับ
สี่แปดสามแปดสามสามสาม นะคะว่า
ครับ
เคล็ดลับในการอ่านหนังสือสอบของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนใครที่เลยช่วงสอบไปแล้วนะทำงานแล้วก็ไม่เป็นไร
อ่า เออ ก็ส่งมาช่วยน้องๆเขาไง
อ๋อลองนึกย้อนไป
เผื่อว่า เขาจะเอาวิธีของเราเนี่ยไปใช้แล้วเผื่อว่าเขาแบบติดมหาวิทยาลัยก็จะเป็นบุญของเรานะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อ่ะวันนี้เรามีหนังสืออ่านเล่นน่ารักน่ารักนะครับ เป็นการ์ตูนความรู้จาก อี คิว Plus เรื่องรัสปูตินกับพระสุพรรณกัลยาสองเล่มนะครับนี่เปิดมอบให้เป็น
ค่ะ อืม
สอง รางวัลด้วยกันนะฮะก็พิมพ์ X ก่อนเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดสามแปด สาม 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 ช่องทางเดิมของเรา เอส เอ็ม เอส อย่างเดียว มีสองรางวัลนะครับชลลี่ครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสำหรับการพูดคุยนะในช่วงที่เราจะรับแขกเนี่ยนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ
ครับ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลับ เอ็กซ์ ที วี สาม ดอท คอม นอกจากจะโพสต์กระทู้นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ได้แล้ว ยังมีเพื่อนหลายคนที่เข้าไปเหมือนกับว่าเป็น community ของชาว
อืม
Club X อยากจะพูดอะไรอยากจะถามอะไร
ค่ะ
ตอนนี้มีคนกำลังทำวิจัยการศึกษากับสังคม
ค่ะ
เราก็อยากให้ชาว Club X ไปช่วยกันตอบคำถามตอบแบบสอบถามอ่ะ
เยอะ มากๆนะคะ
ว่างๆก็เข้าไปละกันนะฮะ
ถูกต้องนะคะจะมีหัวข้อหนึ่งน่าสนใจมากนะคะแต่ว่าต้องขอละไว้ในที่นี้ละกัน
ครับผม
เพราะว่าค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะไปอ่านเอาอ่ะนะโอเค
เออไปอ่านเอง นะครับ
แต่ที่อยากจะย้ำนะคะทุกคนได้รู้แล้วก็บุ๊กไว้เลยนะคะในปฏิทินนะคะวันที่
อืม
ยี่สิบสาม นี้ค่ะ เราจะมาเจอกันนะกับกิจกรรมหนังสือมีเสียงค่ะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยจะมีพี่ตุลลี่นะชลลี่นะมาพบปะกันรวมถึงพี่จิ๊กนวรัตน์ด้วยค่ะ
ครับ พี่โตนโซฟาด้วยแล้วก็พี่เอี้ยงจากคณะละครกลุ่มละครมะขามป้อมนะครับ ที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้กับเราผลิตหนังสือมีเสียงนะครับ
ค่ะ
และหนังสือมีเสียงที่เราผลิตแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไปมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับอ่ะอยากไปก็กดโทรศัพท์ไปที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับก็ขึ้นให้เรียบร้อยวันและก็เวลาราชการตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมง
อือหือ
นะครับ
นะคะรีบโทรไปแล้วกันค่ะ
Club X พอจะมีอะไรไปชมครับ
ช่วง Club Explore สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิต สสส
คลับนักอ่านวันนี้พาเพื่อนๆไปรู้จักหนังสือน่าอ่านเล่มหนึ่งที่ว่าด้วยคีตกวี นักดนตรีเอกของโลก ผลงานจากการรวบรวมของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทวีมุกธระโกษา กว่าจะออกมาสมบูรณ์ครบถ้วนขนาดนี้ ก็ใช้เวลารวบรวมนานถึง สี่สิบสี่ ปีเชียวนะคะ โดยหนังสือนักดนตรีเอกของโลกได้เปิดตัวหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียนหอวัง ภายใต้ชื่องาน เส้นเสียงแห่งรัก ซึ่งจัดโดยสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กค่ะ งานนี้ก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานกันอย่างคับคั่ง สำหรับหนังสือนักดนตรีเอกของโลกเล่มนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวี ก็ได้บอกว่าตนเองได้เริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งมีการแก้ไข เรียบเรียง เพิ่มเนื้อหา และตีพิมพ์อีกหลายครั้ง ซึ่งรวมระยะเวลากว่า สี่สิบสี่ ปี หนังสือนักดนตรีเอกของโลกเล่มนี้ได้ให้ความรู้แก่ผู้ที่ต้องการศึกษาประวัติ และความเป็นมาของนักดนตรีคลาสสิกระดับโลก เพื่อนๆคนไหนที่สนใจและต้องการศึกษาประวัติ และความเป็นมาของนักดนตรีคลาสสิกระดับโลก ก็สามารถติดตามได้ตามแผงหนังสือทั่วไปเลยนะคะ
อยู่ในโลกทันสมัย Generation X
บุหรี่เนี่ยอันตราย และมันจะอันตรายมาก ถ้าลูกเลียนแบบ
นี่ ลูกมันเลียนแบบแล้ว ดับ
เดี๋ยวมัน บ้านต้องปลอดบุหรี่ จริงๆกันทุกที่อ่ะ
นึก น้อยใจ ขอลาไกลจากแม่แก้มอ่องตอง
กลับมาใหม่สดใสกว่าเดิม ดาวบ้านดอน ดอกฟ้าบ้านดอนพนองนากาลสินธุ์เหินฟ้ามาลัยเงิน และน้องหนุนทิติมา กับอัลบั้มทุ่งกุลาตำซั่ว
ตำซั่วตำซั่วครกไม้ ตำซั่วตำซั่วครกไม้
และเพลงลูกทุ่งเพราะๆหลากหลายท่วงทำนอง ทุ่งกุลาเอนเตอร์เทนเมนต์สร้างสรรค์สวนแก้วมีเดียและทิปเปิลเอจัดจำหน่าย
โอ้ โชคชะตา วาสนาเราเกิดมาจน
คนทำงานยุคนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหลายโรคทีเดียวค่ะ
และยังมีวิธีช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัยถึง เก้า ปีค่ะ
ใครอยากทราบต้องติดตามชีวิตชีวาเดลี่ตีสี่สี่สิบห้าค่ะ
เจ้าของเสียงแหบเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์และบทเพลงที่เป็นที่รู้จัก พบกับเขาคนนี้ Rod Stewart ได้ใน Star Special พุธนี้ค่ะ
ทำไมบางคนจึงชอบที่จะถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอโป๊เป็นของตัวเองด้วยล่ะครับ
ให้คนที่ทำพวกนั้นอันแรกคือไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อันที่สองอีกคนเป็นพวกชอบโชว์
ใกล้ๆก็พอแล้ว
ช่วงรับแขก สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิต
สสส สำนักพิมพ์แจ่มใส สำนักพิมพ์สถาพรบุ๊ก สำนักพิมพ์อักขระบันเทิง
เข้าสู่ช่วงรับแขกแล้วนะคะวันนี้ใครที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่นะคะหรือว่าสอบไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สนใจอยากจะรู้วิธีเคล็ดลับในการอ่านหนังสือสอบนะคะให้ได้คะแนนดี วันนี้แหละค่ะเรามีแม่พิมพ์ของชาตินะคะมานั่งพูดคุยกับเราเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่แปดสามแปดสามสามสาม ค่ะ บอกมาสิคะว่าเคล็ดลับในการอ่านหนังสือสอบให้ได้คะแนนดีของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้างพิมพ์ X เว้นวรรคตามด้วยเคล็ดลับของคุณนะคะ
ครับเรามีหนังสือดีๆจาก อี คิว Plus มอบให้ สอง รางวัลด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องราวของการศึกษาของเด็กมัธยมนะครับก็จะมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เป็นศูนย์กลางการศึกษาของน้องๆนะครับและวันนี้นะครับทาง Club X เราได้เชิญคณาจารย์จากเว็บไซต์ EduZone นะครับมาให้ความรู้กับน้องๆนะครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ท่านอาจารย์ชัยวิชิตนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อนุวัฒน์
ครับ
นะครับท่านอาจารย์อนุวัฒน์สอนวิชา
คณิตศาสตร์ครับ
ครับตอนนี้อาจารย์สอนที่ไหนครับ
ประจำอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชาสมัยวิทยาครับ
ครับผมครับแล้วท่านอาจารย์ชัยวิชิตนะครับ
ชัยวิชิตสอนภาษาอังกฤษครับอยู่ที่นิสิตอะคาเดมี่ปิ่นเกล้าครับ
ครับ
โอ้เรียกได้ว่าสองวิชานี้เนี่ยเป็นสองวิชา หินที่สุดนะคะใน
ปราบเซียนที่สุด
ถูกต้องนะในการสอบวิชา
อ่า
entrance เลยทีเดียว
ครับผมอ่ารบกวนท่านอาจารย์เล่า เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของ O-NET กับ A-NET ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับน้องจะสอบกันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ O-NET เนี่ยนะฮะก็คือการสอบวัดระดับม หก เบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะง่ายกว่า A-NET ซึ่งก็คือ O-NET ย่อมาจากคำว่า ordinary นะครับส่วนคำว่า
อ๋อ
A-NET หมายความว่า advanced นะฮะมันก็
อืม
advanced
จะยากกว่าส่วนวิชาสอบเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเด็กม หก ต้องสอบ O-NET ถึง แปด กลุ่มสาระ
อืม
สมัยเราเรียกว่าสมัยแปดวิชา
โอ้ย
ครับ
อ่า
เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะ advance นะคะในเรื่องของเอ่อในการจำแนกประเภทนะคะ
อาจจะ advanced นะฮะ อ่า
อืม
อยากจะทำความเข้าใจก่อนนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าชลี่นะคะอาจจะแก่ไปแล้วหรือเปล่านะคะเลย
อ่าอะไร
ยังแยกไม่ค่อยได้ว่า O net นะกับ
เน็ต นะ
ครับ
A net นะคะคืออะไรกันแน่ต่างกันยังไงโดยสิ้นเชิง
อืม เออ
ครับผมถ้า O-NET ก็โดยเนื้อหาแล้วก็จะตรงตามหลักสูตรที่น้องเรียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
รับรองได้ว่าไม่เกินจากหนังสือเรียนแน่นอน
เปิดมาปุ๊บ
ค่ะ
ปุ๊บเจอแน่นอนอ่า
เจอแน่เลยถ้าเราอ่านไป
ถ้าอ่านไป
ค่ะ
ปัญหาคือมันไม่อ่านเนี่ยเลยฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พบแน่ มันไม่ คือถ้าไม่อ่านก็ไม่เจอ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้า A-NET เนี่ย O-NET เนี่ยจะออกออกข้อสอบโดยสทศ
ครับ
สำนักทดสอบนะครับซึ่งเขาจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าในหนังสือเรียนมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น A-NET เหมือนสมัยเรา
ครับ
ออกโดยสกอหรือทบวงมหาลัยสมัยก่อน
อ๋
ครับผม
คราวนี้อาจารย์มหาลัยอาจจะไม่
อ อาจจะว่าอ่
อ่
เพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยก็อาจ
าว่านั่นไป
า
จะคิดว่าเอ๊ะเด็กๆน่าจะเข้ามหาลัยฉันก็จะต้องรู้ลึกรู้จริงใช่ไหมฮะ
เอ๊ะ น่าจะรู้นะ เออ
อืม
ทีนี้เนี่ยพูดถึงสองวิชาที่ผมบอกไปว่าเป็นวิชาสองวิชาปราบเซียนอาจารย์อนุวัฒน์ครับ
ครับ
ทำไมวิชาคณิตศาสตร์ถึงเป็นวิชาปราบเซียนของเด็กๆครับ
ก็
หรือต้องไปถามเด็ก
จริงๆแล้วเนี่ยคณิตศาสตร์เนี่ยมันมันอยู่กับเด็กๆมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ขอสตังค์แม่ขอห้าบาทนะก็ให้สองบาทขอสามบาทก็ให้ห้าบาทก็แล้วแต่นะเพราะนั้นก็ติดตัวมาตลอดคราวนี้
ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะ
อืม
ปัญหาก็คือปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เออสอบแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าส่วนใหญ่นี่ก็จะถามว่าเป็นไงบ้างเลขตกไหมเลขตกไหมเขาไม่เคยถามฟิสิกส์ตกไหมเคมีตกไหม
ครับ สังคมเป็นยังไงตกหรือเปล่าไม่มี
เออไม่เคยถามเลยเพราะอาม่าอากงก็รู้จักแต่เลขอะถ้าตกเลขแล้วรู้สึกว่ามันจะแย่มากเลย
ครับ ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้นะจะต้องทำคะแนนให้ดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะตกก็จะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยสำหรับข้อสอบ O-NET เนี่ย
ฮะ
กับ A-NET เนี่ย O-NET เนี่ยก็คือเด็กวิทย์ก็ต้องสอบ
ครับ
เด็กศิลป์ก็ต้องสอบอังกฤษที่เรียนอังกฤษโดยตรงก็ต้องสอบ
ครับ
จีนต้องสอบบาลีต้องสอบสอบหมดเลย
สอบทุกสาย
อย่างชลลี่เนี่ยคือเลี่ยงไปสอบฝรั่งเศสได้ไหมเดี๋ยวนี้ฮะ
ไม่ได้แล้ว
เพราะเพราะรู้ว่าจะ
ยังไงก็ต้องสอบภาษาอังกฤษ
ก็ต้องสอบ
ถูกต้อง
กับคณิตศาสตร์
ใช่
ใช่
คณิตศาสตร์ก็ต้องคือไม่ชอบก็ต้องสอบ
อ้าวอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็เป็นวิชาหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะตัดคะแนนเหมือนกัน
ฮะ
ถ้าอังกฤษก็ดี
ครับ
ภาษาก็ดีถ้าเลขอีกสักนิดนึงเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แจ่มเลย
ติดแน่นอน
แล้วทำไมต้องออกให้มันยากเพื่อตัดคะแนนเด็กอะคะเพราะเห็นเด็กๆหลายคนนะคะที่ได้บางคนเนี่ยไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วกลับมาบอกว่า
อืม ครับ
ยากกว่าเยอะ
โอ้ยเลขเนี่ย
เลขที่เมืองไทยนี่
ยากกว่าฝรั่งอีก
ขั้นโอลิมปิกเลยนะคะ
ฮะ
คือคือต้องบอกก่อนอย่างที่คณิตศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
อืม
O-NET เนี่ยนะถามว่ายากไหม ต้องตอบว่าไม่เกินหลักสูตรแบบอาจารย์ชัยบอก
ครับ
ก็คือในหนังสือสสวทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออขอขอบอกเด็กๆหรือนักเรียนทุกคนเลยนะทั่วประเทศเลยเหลือไม่กี่วันนี้เนี่ยไปเอาหนังสือสสวท
ครับ ครับ
มาเปิดดูนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับมาเปิดดูเลยเพราะว่าข้อสอบออกไม่เกินนั้น
อ๋อ
นะครับออกไม่เกินนั้นแน่นอนบางครั้งเนี่ยตัวอย่างในหนังสือสสวทเนี่ย
ครับ
จะยากกว่าอีก
อันนี้สำหรับ O-NET
อืม
O-NET A-NET ไม่ต้องพูดถึง
ยากอยู่แล้ว
มีอะไรออกหมดเลยครับนะทั้งใช้ความรู้ทั้งใช้ความรู้สึกทั้งไสยศาสตร์เอามาหมดเลยแ
อ๋อ ครับ
โอ
ต่ถ้าเป็น
้
O-NET เนี่ยหนังสือแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็พอจะรู้แนวทางในการทำข้อสอบเเกณฑ์ได้ว่าเรื่องไหนจะออกเยอะเรื่องไหนออกน้อยเนี่ย
อืม
ครับ
น่าจะได้คะแนน
ผมว่าสาเหตุที่มันยากเพราะคณิตศาสตร์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นวิชาที่เราอ่านเองไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับ
เป็นส่วนหนึ่งเป็น
อย่างสังคมภาษาไทยเนี่ยเราอ่านเองเราพอรู้เรื่อง
มันเป็นเรื่องของมันมีนามธรรมกับรูปธรรม
ครับครับผม
ค่ะ
รูปธรรมคือจับต้องได้
ครับ
คณิตศาสตร์ก็เหมือนกันมันเหมือนกับรูปธรรมก็คือถ้าทำได้คำตอบมี
ครับ
อ่าทำได้คำตอบมีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสังคมหรือภาษาไทยก็ทำได้เรื่อยๆ
ครับผม
ภาษาไทยอาจจะถูกแต่มีถูกที่สุดอีก
อือฮึ
ครับ
แต่คณิตศาสตร์เนี่ยแน่นอนถ้าทำได้ก็คือได้คะแนน
อืม
อ่า
ถ้าทำไม่ได้ก็ไสยศาสตร์
อือฮึ ค่ะ
ฮะ
ไสยศาสตร์ดีก็ได้คะแนนไป
ทีนี้เนี่ยโอเคคณิตศาสตร์เนี่ยคิดออกมายังมีคำตอบแต่ภาษาอังกฤษนะสิคะอ่านไม่ออก
ครับ เออ
หาคำตอบก็ไม่มี
ภาษาอังกฤษมันต้องใช้
ทำยังไง
จะ
ใช้
ดีคะ
ทำยังไง
เวลาในการสั่งสมนะ
เออ
เออเห็นเขาบอกว่าต้องใช้เป็นทักษะเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
บางคนบอกเป็นพรสวรรค์เลยนะ
ครับ
ถูกต้องเพราะจะมานั่งคำนวณก็ไม่ได้นะคะ
โอ้โห
เออ
ว่า a cat บวก a dog จะเท่ากับ a bird อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
โอ
เออ
ไม่มีจริง
้ไม่มีจริงๆคืออย่างนี้เวลาภาษาอังกฤษส่วนมากเนี่ยจะทำไม่ได้เนี่ยส่วนมากคือแปลศัพท์ไม่ได้
ครับ
ๆ
ครับ
นะแต่พอแปลศัพท์ไม่ได้นี่ก็
อืม
game over เลยไม่ต้องกด reset
ครับ ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าจบแล้วนะคราวนี้การที่จะแปลศัพท์ได้เนี่ยครับก็ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยข้อสอบเนี่ยเขาไม่พยายามออกศัพท์ที่ยากจนเกินไป
ฮะ
อ๋อ
เพราะเขารู้แล้วว่าแปลไม่ได้แน่นอน
อืม
นะฮะเขาก็พยายามช่วยด้วยการให้ตัวช่วย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ที่อยู่ข้างเคียง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเด็กอ่านเนี่ยก็ควรดูตัวข้างเคียง
อืม
ว่าไอ้ตัวช่วยพวกนี้จะช่วยเราแปลอะไรได้จากตัวที่เราไม่ทราบ
เขาเรียกบริบทใช่ไหม
ค่ะเขาเรียกบริบทนะเขาเรียก context นะ
อ่า อ่า
อ่าบริบทเนี่ยเห็น
อ๋อ
ครับ
ยังยังไงคะยก
ไหมฮะเนี่ย context context ก็คือ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะจะตัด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 ยังไงบ้าง
อย่างเช่นมีศัพท์ไม่ทราบตัวหนึ่ง
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับเป็นศัพท์ยาก
ครับ
อ่าแล้วเขาใช้คำว่า for example คือ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
อ่า
อ่าเขายกตัวอย่างเช่นอะไรล่ะไอ